อย่างถ้าเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถคุยกับ call center ได้เลย
อืม
คือตอบไวมาก
เพราะว่ามันสะดวกค่ะ เราไม่ต้องเดินทางเราสามารถกดสั่งซื้อจากที่บ้านได้เลยค่ะ
จริงๆเราร้านเราอ่ะมันปิดดึกใช่ไหมคะก็สามารถสั่งภายในวันนั้นได้เลยแล้วอีกวันหนึ่งก็มาส่งให้เราแบบเร็วมากนะคะมันเร็วตรงนี้แล้วก็เรื่องการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยก็ง่ายสะดวกของก็มีครบทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อืม เรื่องการจัดส่งของสี่มุมเมืองออนไลน์ของเราบอกเลยว่าไม่เป็นรองใครมีรอบจัดส่ง4รอบนะคะทุกคนย้ำอีกครั้งว่า4รอบค่ะทุกคน
เพราะว่ามันสะดวกค่ะ เราไม่ต้องเดินทางเราสามารถกดสั่งซื้อจากที่บ้านได้เลยค่ะ
อย่างรายนี้ก็คือคุณพี่ซื้อมาเพื่อใช้ประกอบอาหารภายในบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ประกอบอาหารค่ะ
อืม ค่ะ
ก็สินค้าส่งเร็วค่ะ แล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพตรงปกค่ะ
อืม
อย่างถ้าเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถคุยกับ call center ได้เลย
อืม
คือตอบไวมากจะกี่โมงก็ตอบไวมากนะคะแก้ปัญหาให้เราได้ตลอด
ค่ะ อืม
นะคะเราประทับใจตรงนี้ด้วยก็เลยใช้บริการมาตลอดค่ะ
ควรฝากร้านหน่อยได้ไหมคะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงเผื่อแบบมีคนมาตามกินกัน
ได้ค่ะชื่อร้านวาสนาหมูกระทะนะคะสาขาบางม่วงบางคุรัตค่ะอยู่ซอยกันตนานะคะอยู่บางใหญ่นะคะเปิด 4 โมงเย็นปิด 5 ทุ่มค่ะโปรโมชั่นก็คือสั่งหมูทุกชุดนะคะแถมถ้าทานที่ร้านเนี่ยแถมน้ำเปล่าเป๊ปซี่น้ำแข็งทุกชุดค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ โอ้
ถ้าสั่งกลับบ้านก็แถมเป๊ปซี่ค่ะ
โปรโมชั่นคุ้มสุดสุดสุดใจ
ใช่จ่ายแค่ค่าหมูอย่างเดียว
จ่ายแค่ค่าหมูอย่างเดียวนะไม่คุ้มไม่ได้แล้วที่จอดรถก็มีเยอะมากไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยแล้วร้านเนี่ยใหญ่มากค่ะทุกคนร้านใหญ่มีที่นั่งเยอะมากวิวดีลมดีอะไรสุดๆเลยค่ะทุกคนเจ้าของร้านน่ารักใจดีมากอยากให้มาลองทานลองชิมกันเยอะๆนะคะ
ใช่
สำหรับใครนะคะทุกคนที่ยังไม่เคยใช้บริการสี่มุมเมืองออนไลน์และกำลังดูคลิปนี้อยู่และอยากเป็นผู้โชคดีอีกถ้าเป็นลูกค้าใหม่กดสั่งเข้ามาเลยค่ะได้รับส่วนลดสูงสุด 1,650 บาทและที่สำคัญคุณจะได้ร่วมลุ้นรางวัลดีๆอีกเพียบเพราะเราจัดยาวถึงสิ้นปีนี้เลยค่ะสำหรับแคมเปญที่มีชื่อว่าช็อปสะดวกลุ้นโชคสะบัดกับสี่มุมเมืองออนไลน์ค่ะทุกคนแจกหนักแจกจริงถึงสิ้นปีทั้งคูปองเงินแทนเงินสด 5,000 บาทและของรางวัลอีกมากมายนะคะอย่างสิ้นปีทำไมคะลุ้นกันได้เลยแจกมอเตอร์ไซค์และสร้อยคอทองคำหนัก1 บาทนะคะคลิปนี้ อยากไปแอบกินหมูกระทะเขาและขออนุญาตนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราสะบัดต่อไม่รอแล้วนะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน